สวัสดีเจ้า มาดูว่าป้าตุ้มได้หยังมานะเจ้าวันนี้ ได้ kangaroo meat bone มานะเจ้าเป็นเป็นเอ่อกระดูกของจิ้งโจ้นะเจ้า แต่ว่าเมนูนี่มันใจสำหรับป้าตุ้มมาแทะให้เปื่อนๆได้พอนะเจ้า มันเป็นกระดูกสดๆของจิ้งโจ้แต่สำหรับน้องแมวน้องหมานะเจ้า ป้าตุ้มก็เลยซื้อมาลองให้น้องหมาป้าตุ้มจิ้มพอเนาะ แต่โอ้สีสดขนาดเลยเจ้า ก็บ่เคยให้นางได้กินสักเทื่อ พอดีกำลังไปปะมาก็เลย เดี๋ยวจะเอามาให้นางจิ้มโชว์นะเจ้า เปื่อนแท้ป้าตุ้มก็รออยู่แล้วเจ้า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ Ta-da! What? Chili? What you reckon? Huh? Now I turn, I turn. Wait. You know what? Kangaroo bone. Yummy? This way, this way. This way, I help you. Come on. Bite. Yes. เออ <laughs> นางบ่เคยกินมาก่อนนะเจ้า Come on. อืมอะไรเนี่ย สงสัยเคี้ยวบ่ดีแล้วหมาเฒ่าแล้ว Come on, just bite. อืม ก็มีอย่างเล่นนะเจ้าก็เลยเอาน้องหมา มาออกกล้อง นางบ่ชอบออกกล้องเลยถ้าบ่เอาอย่างมาหลอกนะเจ้า Buy one. Hmm? Try. Wow. <laughs> You look so enjoy, huh? Huh? เฮ้ย บ่ได้ดราม่านะเจ้าเพราะว่านี่เป็นของหมาแท้ๆนะเจ้า Turn this way, try this way. เอ้า กระดูกถ้าจะใหญ่ไว้สำหรับชิลีนะเจ้า ที่ในแพ็คนั้นได้นึง ไม่แน่ใจสองหรือสามสามสามกระดูกนะเจ้า Try again, try. Look, I help you try. Huh?
Maybe I gotta cut for you or not? มันต้องแง่นที่อีกอะมันถึงจะล้ำอ่ะ อีแม่ก็เฉยรุ่น รุ่นให้ลูกได้แง่นกระดูกจิงโจ้นะนะอืม ก็ว่าอันป้าตุ้มจะมาแง่มแข่งกับหมาเนี่ยเจ้าเพื่ออันคลิปนี้จะปังเนาะ อ่ะ come here come here ลูก come here เพื่อนๆที่อัน ช่องใหม่ๆอันอาจจะยังรู้จักกัน น้องหมาป้าตุ้มนะเจ้า น้องเขาชื่อชิลีนะเจ้าก็ เป็นหมาเฒ่าแล้วเนาะ อยู่ด้วยกันมาประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีละ แต่นางก็น่าดูเด็กอยู่นะเจ้า กำลังตัดขนมา ไป this way โอ้ยหนอ กินยากกินเย็นแต่ ถ้ามันช่วยดึงก็บ่ฮึกเอ้า แล้วนั่นจะกินแก้มเบียร์ด้วยกะ ป้าดโถ เอ้ย หนอ อ่ะ กินเองก็ไปจ้างนะเจ้า โอ้ ตายแล้วบ่เฮ้ย เปื่อนๆฟังรำคาญกันแต่นะเจ้าบ่ฮู้จะเอาคลิปหยังลง เพราะว่าอัน แต่ก่อนป้าตุ้มเคยเอานางลงวิดีโอนะยอดวิวนักนักกว่าที่ป้าตุ้มเอาหน้ามาโชว์วิดีโอกันนะเจ้า คนลุ้นก็เหนื่อยเนาะ อ๋อ ทำไมไม่ถือเองอ่ะ หื กระดูกกระดูกจิงโจ้นี่ก็ สองสามอันเจ็ดเหรียญนะเจ้า เจ็ดเหรียญเมืองไทยก็ประมาณ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเนี่ยก็เจ้าก็แปลงเนาะ นางก็ได้เล่นวันค่ำนะเจ้าวันนี้ เงี้ยนวันค่ำนะเจ้า โอ้ออสเตรเลียเป็น เนื้อเป็นดีแต่เนาะ ขนาดเนื้อคือหมาเนี่ยสดสดจ้ะ หันจะอีก็แข็งแรงด้วยเนี่ยนะ Turn this way. Turn this way. Turn this way. Try it yourself. I'm tired. เงี้ยเองเหมือนกัน นะ Come on, eat yourself. Hold with your hand. Where your hand? อันน่ะ นี่แอบมาซองพอนะเจ้า มีการเอามือช่วยด้วยว่ะ ลำใบลำบอด ก็ เอ่อ ปล่อยให้ชีเล่เงี้ยนกระดูกจิงโจ้ไปม่วนๆกันนะเจ้า ประตุ้มมาอยู่เมินแล้วเจ้าเดี๋ยวคลิปจะยาวลำไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเจ้า Miss you. บ๊ายบาย.